สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาชานะครับกกอกนะครับ FC ท่าน นะครับ ตาเห็นรูปกล้องนี่ไหม เนี่ยตากดถ่ายรูปเลย เห็นไหมมันถ่าย
รูปกล้องข้างล่างนะ
เนี่ยรูปเนี้ยถ่ายได้เลย
เออ
ถ่ายปุ๊บเราก็เอามาทำเป็นหน้าปก นะโอเค FC ครับนี่อยู่กับตาชานะครับก็เดี๋ยวพาตาไปเที่ยวกันเดี๋ยวแวะปั๊มกัน นะ
ตัวนี้ใช่ไหมกล้อง
ถ่ายเลยตาถ่ายเลยก็ถ่ายเลยแล้วก็มาขึ้นหน้าปก ตาพูดไปทำคลิปเลย
ถ่ายตาก็ถ่ายนะที
นี่ไง มันก็จะถ่ายรูปโดยอัตโนมัติแล้วเราก็เอาไปใส่ปกได้นี่ผมกำลังจะสอนคุณตาให้ที
เออ
มาทำคลิปเลยกำลังจะสอนคุณตาทำปกแล้วก็สอนคุณตาในการ สามารถถ่ายไปแล้วก็ถ่ายรูปไปสอนคุณตานะครับ FC นะครับเราจะมาสอนคุณตากันในการทำปกแล้วก็การทำเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างถ่ายไปเนี่ยนะครับสอนคุณตาว่าเราสามารถถ่ายรูปไปเลย ใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอามาขึ้นหน้าจอเราพักเรานะครับก็นะก็สอนคุณตาคร่าวๆแล้วก็ นะครับก็วันนี้เรากำลังเดินทางอาตาคุยทำคลิปเลยไหนก็นั่นแล้วถ่ายเลยครับ FC
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับนาทีสอนขนาดขับรถอยู่นะขับรถยังสอนตา
ใช่ ครับ ขับไปสอนไป
ขับไปสอนไปโอ้ตรงนี้กล้องเพิ่งรู้จักเอง
สามารถถ่ายได้เลยกดได้เลย
กดแล้วกดไปแล้ว
แล้วก็ถ้าเราจะหยุดเราก็ stop ปุ๊บแล้วก็ถ่ายใหม่ได้
รู้ ตรงนี้รู้แล้วตรงนี้
โอเค
รู้แล้วตรงนี้
กลับกล้องเป็นใช่ไหมกลับกล้องตัวนี้อ๋อโอเค
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ก็ จะสอน ตาทำปกแล้วก็เปลี่ยนปกเฉย
ใช่แค่นี้ก็พอเอาแค่ว่าทำหน้าปกเป็นทำอะไรเป็น
ใช่
เนาะ ในขณะนี้เรากำลังเดินทางนะครับ กำลังเดินทางนะครับโอ้ภูเขาก็มี
ใช่
โอ้นึกว่ามีแต่เขาคอเอง
เขาไหนก็สู้เขาไม่รัก
โอ้มีคำคมอีกตาย
เขาไหนก็สู้เขาไม่รัก
<coughs> เนาะจริงๆเดี๋ยวเข้าปั๊มก่อนแป๊บเดียวเนาะ
นะตานะ นี่ครับปั๊มนี่ไงเข้าได้หรือเปล่ามีทางออกหรือเปล่า
ใช่ อืม ปั๊ม
FC ครับนี่เราก็กำลังเดินทางกันตานะฝาก
ครับ
เดี๋ยวกลับกล้องก่อน ออกได้ไหมเนาะ FC เดี๋ยวจะให้ FC นะฝากดูคลิปของคุณตาด้วยนะคุณตาผมจะให้คุณตาลงคลิปวันละ5คลิป ทุกๆเวลาเช้ามาก็จะให้ลงคลิป FC เนาะ ฝากไปดูคลิปของคุณตาด้วยนะครับ FC ท่านเนาะเดี๋ยว จะให้คุณตาเป็นระเบียบและทุกวันนี้ต้องให้คุณตาลงคลิปสม่ำเสมอ นะครับเพราะว่า อยากให้คุณตานะครับทำคลิปเยอะๆเพราะบางที FC เนี่ย ขอรอดูคุณตาอยู่นะครับรอดูคุณตาอยู่แล้วก็ เนาะตาเนาะโอเคไหม
ใช่โอเคโอเค
ตา รับปาก FC ก่อนได้ไหมว่าตาจะลงคลิปวันละ5คลิป
ครับ ได้ครับทำวันละ5คลิปทุกวันตามที่นาทีแนะนำเนาะ
ใช่
น้อยคนนะที่จะอยากจะให้เราได้นะน้อยคนนะ
ใช่
อันนี้จริงๆอันนี้คือพูดความจริงนะ
ตาต้อง ครับตาต้องทำวันละ5คลิปให้มันสม่ำเสมอ
บางคนไม่อยากจะสอนเราเลยนะ
ใช่
อันนี้
คืออันนี้ FC ครับ
พูดด้วยใจจริงนะครับพูดด้วยใจจริงนะครับ
คือการที่ให้คุณตาทำคลิปลงวัน5คลิปบางที FC เขารอดูคุณตาอยู่ นะรอดูคุณตาอยู่เช้ามาคุณตาทำคลิปเลย5นาที
เนาะ อืม
ไปส่งน้องน้ำมนต์ส่งน้องโอมทำคลิปเลย1คลิปไปส่งน้องกลับมาทำกับข้าวก็ทำคลิปเลย
อืม อืม
นะครับก็เดี๋ยวจะให้คุณตาทำคลิปลงวันละ5คลิป FC ฝากไปดูช่องคุณตาด้วยนะครับ เดี๋ยวคุยกับคุณตานะคุณตาคุยกับ F คุย FC ไหนก็ทำแล้วทำเลย1คลิปไป
ครับก็ ลง
เข้าน้ำก่อนนะเข้าน้ำก่อน
ใช่
เข้าน้ำก็ stop นะ
เข้า ครับก็ เข้าปั๊มนะครับเข้าปั๊มก่อนนะครับ
ต้นเฉาก๊วยนะครับเรามีต้นเฉาก๊วยนะครับมาให้ดูด้วย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ตาก็ มันถึงหรือยังเนาะแล้วลุงป้าเขาล่ะ ลุงป้าเขามาหรือยัง ลุงป้ายังไม่มาเลย เดี๋ยวถ่ายก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าถึงไหนเนาะยังไม่รู้ว่าถึงไหนโอ้มาแล้วมาแล้วลุงป้าก็มาแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่บอทางคลิป
ดูต้นเฉาก๊วยคุณไหนอากาศดีๆก็กินได้นะครับมีเฉาก๊วยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับคือคนจีนเขาบอกว่าเฉาก๊วยเนี่ย ก็กินได้ เราว่าไม่ผิดหวังนะครับ
ตอนนี้ก็
ใครที่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย
ไม่รู้ว่าถึงไหนนะครับ
นะครับก็แวะกันเข้ามาดูเรามีต้นเฉาก๊วย
แต่รู้ว่าอยู่ในโคราชนะครับ
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
ที่เขตโคราชนะครับ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ย
ก็แวะเข้าห้องน้ำนะครับ
ทำมาจากอะไรของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ
แล้วก็
เฉาก๊วยทางตลาดของเรานั้น ไม่ใส่สี
ซื้ออะไรนะ
ไม่ใส่สารฆ่าเชื้อ
ซื้ออะไร ไหนป้าแตนซื้ออะไรมานะ
เราเน้นยางเฉาก๊วยจริงๆ
หรือว่าซื้อลอตเตอรี่อะไรเนาะ
ถ้าเป็น
โหข้าวโพดนะครับข้าวโพด
ตาซื้อแล้วเปล่า
ไม่ได้ซื้ออะไรนะ
เอาอะไรเปล่า ให้ป้าซื้อน้ำให้แล้ว
คือแรกอยู่กับป้าใช่ไหม
ไปได้นี่ไง ให้ป้าซื้อน้ำให้แล้ว
โอ้ อ๋อใช่น้ำแล้วนี่น้ำเราก็มีแล้วแต่มันขวดใหญ่
นะ
ตาก็
ถ่ายคลิปอยู่เปล่า
ตา ถ่ายคลิปอยู่ แล้วตาก็อยากจะได้ถุง
คุณทำอะไร
หรือขวดเปล่าหรือขวดน้ำเปล่า
มา
เวลาเราจะ เวลา
FC นะครับ FC ผมมีอะไรจะให้ตา ก็นะครับผมก็ บอก FC นะครับก็นะ ให้ตังตาติดตัวไปเที่ยว นะครับให้ตังตาติดตัวไปเที่ยว FC เซอร์ไพรส์ตา <laughs> ตาจะกินอะไรตาจะซื้อชุดว่ายน้ำหรือตาจะอะไรก็ นะตาจะได้มีติดตัวไว้ ไปเที่ยวนะครับ FC ทุกท่านนะ เซอร์ไพรส์ตานะ FC ให้ตาตังติดตัวเที่ยว
ก็ ไม่ต้องให้ตามากนะตาก็ถือมาอยู่ก็เหลืออยู่ก็ได้ใช้อยู่
นี่ ไม่ผมให้ด้วยใจไง
ครับครับก็ขอบคุณมากนะครับ
นี่ FC ครับ ให้ตังตาเอาเที่ยว 3,000 เอาไว้ซื้อแต่
ครับ
เรื่องกินค่าใช้จ่ายอะไรผม support หมดแหละแต่ว่านี่ก็คือไว้ตาไว้ด้วยเพื่อตาเอาไว้ซื้ออะไรกิน
ครับ
นี่คือเป็นเงินที่ผมได้ถ่ายตามั่งอะไรบ้างบางทีถ่ายตาแล้วยอดวิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เงินจาก YouTube บ้างนะครับผมก็แบ่งให้คุณตา นะคุณตานะ
ครับครับ
นี่คือคุณตาไว้ใช้ 3,000
ครับก็ต้องขอบคุณนาทีนะครับขอบคุณคุณนาทีนะครับที่ให้เงิน
ครับ ครับ ครับ
ให้ตาใช้ในวันที่จะไปเที่ยวพัทยานะครับตา
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณนาทีมากๆนะครับนาทีให้ตาไว้ใช้
ใช่
3,000 บาทนะครับ
ครับก็เอาไว้ให้ตาติดตัวอันนี้ไม่ได้สร้างภาพครับเพราะว่า
ครับ ครับ
มา ผมบางทีผมถ่ายคลิปตาแล้วบางทีอ่ะ ยอดวิวมันขึ้นมานะครับยอดวิวมันขึ้นคลิปนั้นมันขึ้น ก็เราก็ต้องมีน้ำใจให้คุณตานะครับ FC เนาะก็เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับก็อย่าดราม่ากันนะครับอย่าดราม่ากันแล้วก็อย่านั่นกันนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรแอบแฝง ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวหรือว่าอะไรคือเราให้ด้วยใจเพราะว่า บางทีเราถ่ายคลิปคุณตาบางทีเราไปถ่ายเวลาคุณตาไลฟ์สดอยู่เราก็ไปถ่ายคลิปคุณตาอย่างเงี้ย เราก็ให้คุณตาเก็บไว้ติดตัว 3,000 เอาไว้ใช้ส่วนเรื่องกินเรื่องที่พักเนี่ยผมก็ support อยู่แล้ว ในการไปเที่ยวครั้งนี้นะ FC นะครับก็น่าหวังว่า FC คงจะเข้าใจคงจะไม่ดราม่าคงจะไม่ทัวร์ลงตานะ สำหรับคลิปนี้นะ FC นะผมกับตาเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ
ใช่ครับ
เราจอดแวะที่ปั๊มกันแล้วก็ซื้อน้ำเดี๋ยวรอน้ำจากป้าเนี่ยเราก็ให้ตากินยานี่ ยาเกลือแร่ซื้อมาให้แล้วมันคืออาการดีขึ้นแล้วตาก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ดี โอ้ดีขึ้นแล้ว
มาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
หัวเราะได้แล้ว
ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว
หัวเราะได้ยิ้มได้แล้ว
ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
กำลังใจจาก FC แหละ
ป้ามา
ทำให้ตาหัวเราะยิ้ม
เอ๊ะซื้อลอตเตอรี่อะไรเฮ้ย เอ้ย ซื้อลอตเตอรี่
17นะ17กับ
ซื้อลอตเตอรี่อะไร
39นะ
นะ
17กับ39
ซื้อลอตเตอรี่อะไร ฝากช่องตาชานด้วยนะครับ
อ้าวฝากแล้วเหรอ
อันนี้ช่องคุณตา
นี่ทิชชู่
อัน เจจูไม่ต้องเจ
นะคะ
จูมีอยู่เอาน้ำเปล่ามาให้คุณตาเพราะคุณตาจะกิน
ไม่ถุงเปล่าๆถุง
มีถุงเปล่าไหม
เวลาจะ
ฮะ
ถุงเปล่า
เวลา จะถุยน้ำลายเวลาจะนะมันจะได้
เปล่าเลย
แต่ขยะเหรอ ตาจะเอาทำอะไร
ไหมเวลาถมน้ำลายถุยน้ำลาย
เอาเวลาถมน้ำลาย
เออเรา
มีอยู่ในรถนั่นแล้ว
อ่ะมีอยู่รถตามไปเอาไปลาสำหรับคลิป เอามาไหม
เออ
เยอะไม่ทีกินน้ำเยอะ
น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่ไม่ต้องน้ำมีอยู่
ไม่เป็นไร FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คุณตาก็ขอลาไปก่อน นะครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ตาเดินไปเอาตาเดินไปเถา
เอาแค่ถุงอะแค่ถุง
นะครับจากคลิปนี้ผมกับคุณตาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ FC ท่าน